วันซอยกันเด้อครับเด้อ วู เต้น โดดลงเลยครับ เอาเอาโอ้โหของไงของไงครับของไงว้าวโอ้ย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 มาแล้วหนึ่งตัว โอ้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  เอาเอาเอาโอ้ขาดขาด ขาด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 อีหลีครับโอ้ยขาดอีหลีโอ้โหเฮ้ยเอาดึงไว้เออเออแห้งครับแห้งครับ โอ้ถ้าพูดก็ดิ้นมาขนาดเลยครับตอนนี้ สวัสดีครับ ผมจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่ากับช่องกองปราบปลาครับเอามาพอกันน้องเฮ้าบัดนี้ น้องหาน กติกาแหบุละผืนครับ สี่สิบแปดคนครับถือผู้ละพันสามร้อยบาท แหบุละผืนนะครับเด้อ เอามาลุ้นกัน ส่งท้ายปีครับส่งท้ายปีหกสิบสี่เข้าหกสิบห้า มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด เอามาลุ้นกันของไงมีให้เล่นครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อขอบคุณครับ ครับส่วนรางวัลเฮา บึกนิ่น บึกนิ่นกะโฮ กิน รางวัลละห้าร้อยครับ แล้วก็รางวัล รางวัลของขวัญปีใหม่เฮาอีกสามกลม ห้าร้อยมีสี่รางวัลครับ บึก บึกนิ่น กะโฮ ปลาจีนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสียม่วงแล้วกัน
พร้อมกันก่อน พร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ต้องเบิ่งผู้เขาบ่พร้อม ห่วย
บ่ให้ซอยกันนะครับพูดเดียวพูดเดียวผืนเดียว
หามซอยกันหามซอยกัน เดียวโตโตโต
กำลังไล่เลี้ยงครับไล่เลี้ยงคน ฉลากระจับมาแล้วล่ะหังวุ่นวายขนาดหาหมองลงบ่ได้
อันนั้นก็
มีแต่ผู้จากลง เอายังเอายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ถ้าหางแหอยู่
เตรียมเตรียม
เอา
โอ้กำลังขึ้นพอดีเลย
ขึ้นไปขึ้นไป หนึ่ง สอง สามไป
ขึ้นเทื่อเลย
จวด ลมแห้งครับมือนี้ลมแห้งทางไหนครับทางไหน ทางไหนนอทางไหนนอ
เบิ่งแหแดงพื้นนี่เด้อ
โอ้
จับเลยจับเลย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ หนึ่งตัวโอ้โหโอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ทั้งนี้ดำครับ ยอดแสงครับยอดแสง วันซอยกันเด้อครับเด้อ วู เต้น โดดดีลงเลยครับ เอาเอาโอ้โอ้โอ้ของไงของไงครับของไงว้าวโอ้ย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 มาแล้วหนึ่งตัว โอ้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  โอ้ย เอาเอาเอาโอ้ขาดขาด ขาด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 อีกครับโอ้ยขาดอีกโอ้โหเฮ้ยเอาดึงไว้เออเออแห้งครับแห้งครับ เอาถ้าพูดก็ดิ้นมาขนาดเลยครับตอนนี้ มาแล้วครับ ทางเรือเล็ก เรือเล็กกำลังมาครับ โอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาปลาแล้วเอาปลาแล้ว เอาปลาแล้วเอาปลาแล้วครับ เอาปลาแล้ว โอ้โห เอาสิได้บ่สิได้ตัวครับ กันบ่ได้ตัวนี้ขึ้นรถเมื่อบานเลยเลยกันบ่ได้นั่น เอาเอาเอา โอ้ โอ้ยโอ้ยบ่อยู่แล้วล่ะขนาดแนวนี้ บ่อยู่แล้วครับบ่อยู่แล้วแนวนี้บ่อยู่แล้ว เสียเฉียวครับเสียเฉียว พุ่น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  โอ้โห ขึ้นได้บ่เนาะเอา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 เอ้ยเอ้ยขออนุญาตแล่นครับแป๊บหนึ่งเอ้ยเอาขัดขัดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาลงไปเอาลงไป โอ้โห เนี่ยครับเจ้าของบ่อ ลังเลหมูกระทะยอมนาจเจริญครับมาได้ครับ ขอบคุณครับผม น้องหนาวค่อยว่ากันไหม จะเอาอีกจะเอาอีก เรือเล็กจะเอาอีกแล้วครับ เรามาเอาของไงโดยเฉพาะครับ อยู่บ่ล่ะปะ โอ้ยสองเทือแล้วเจ้า สองเทือแล้วบ่อยู่จักเทือ สองเทือแล้วครับบ่อยู่จักเทือแล้ว ไม่หัวหน้าเจ้าบ่ใส่เสือหมานมาวะเดี๋ยวนี้ ปั๊บได้บ่ใส่เสือหมานมา โอ้ยดอกนี่โอ้ย ว้าวลุดลุดลุดลงไปแล้วนั่น ตามมันตามมันเอาซะก่อนเอาซะก่อน ครับมาว่าท่านช็อตเด็ดเลย ขึ้นขึ้นแพ้แล้วครับ โอ้ยเสียดายมากว่าท่านครับ เสียโอกาสช็อตเด็ดเลยครับ อีกตัวหนึ่งอยู่มุมผุนกับว่าท่านด้วยกันครับ เอาไหมเอาไหม เฮ้ยเป็นยังล่ะ ฮะ โอ้ย ใส่ใส่ บึกบ่ เออบึกเว้ยบึกอีก บึกรุ่นนี้น่าจะมีหลายตัวครับ รุ่นสิบ เบิ่งแพร่กลางเลยครับแพร่กลางแพร่กลาง ไม้ตายอยู่แพร่กลางครับ โอ้ โอ้ยพุดาพุดาพุดา
เอาอีกแล้วเสือเขียว
โอ้ย เราก็หมานเถอะวะ เอาเด้เอามันหอดสะพือเด้อ เสียยัด เอาของไงเมื่อบ้านเฮา เอาของไงเมื่อสะพือ เอา
ไม่ไม่สายอยู่หันหลายเดียวมันก็ค่ายก่อน
อย่าอย่าไปหมุนมันอย่าไปหมุนมัน
เอาขึ้นได้ไปหมุนนี่ยังไปไง
อย่าไปหมุนมัน โอ้จับหางจับหางจับหาง เออเออโอ้โหวัด โอ้ได้ของแท้เมื่อสะพือ เอามาอีกรอบที่สามครับเรือเล็กเราเอา เอาไปแล้วครับลากไปแล้วเอา เอา ไปแล้ว หายอีกแล้วครับอูรอบสามโอ้อยู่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  อยู่วะป๋าอยู่วะ อยู่วะ อยู่วะ
โอ้ยเอาให้ได้เหี้ยหลังใกล้นี่
ว้ายไปแล้วอาดลานแล้วครับ อาดลานแล้ว โอ้โหโอ้โห อีกท่านโอ้โห เดี๋ยว โอ้โห ปลายังไงน่ะปลาไหนครับ ปลาไหนงามๆเลยครับ ปลาไหนปลานิ่นงามดีครับ ของเพิ่นโตใหญ่อยู่ นี่แต่ปลาใหญ่คือเพิ่นว่าอีเลียนละ นิ่นกับรุ่นโล่เลยครับในกับรุ่นโล่เลยครับ โอ้ยเป็นยังหน่อยขายแหเจ้าคือคักกินเนี่ยเถอะ โอ้ยเป็นยังหน่อยขายแห ปาด เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นยังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอาตามมาเป็นยังหน่อยขายแห เอาขึ้นมา สมกับแหหมานวะเจ้าฮู้ฮู้ฮู้โอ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 ้ เอ้ยโอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ ถือเกือบลุดครับออกหัวมาแล้วครับ หัวออกแล้ว แค่นี้แล้ว มัดหางท่าน ดอกนั้นโว้ย อู้ เบิ่งปลาเลยครับปลาเลย เป็นยังไงปลาเลย โอ้โห ส่งคือของเราอยู่ปลาเลย จับหางนี่ติละปลาโอ้โห มันมาอยู่ได้จังไดอยู่นี่ ห่วยมันมาอยู่ได้จังได กระโหวะกระโหวะกระโหสาวรถโอ้โหกระโหใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้วกระโหขึ้นแล้วตัวหนึ่งเด้อ โอ้โห บอลมีตัวสิบเก้าโลตัวหนึ่งเด้อเพิ่นว่า จังว่าคันเว้าคือจังเราเว้านี่มันที่มีตัวสิบเก้าโลอีกตัวหนึ่ง อ้าวมาทางนี้ครับบัดนี้มาทางนี้ อยู่ล่ะ โอ้ย อยู่ตัวหนึ่งโอ้โห โอ้ยตัวนี้งามครับงามงามงาม ได้ว่าซีโร่ น่าจะได้ตัวนี้ มากันครับเออ โอ้ที่เด็ดยันเขามาญาติต้องเอาก้อนมาท่าน <laughs> อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาก้อน เอาลองเบิ้งมองยันเขาญาติเป็นยังไง เฮ้ยตะเพียนงาม สวยครับสวยตะเพียนสวยใสสวย เออเออเอาเพื่อนไม่ว่านรถบาทนี่ มาเลยครับมาเลย ฮึดฮึดฮึด ฮึด ฮึด ฮู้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  เบิ่งมีบึกจากตัววะโว้ย วู้ เออลากขึ้นไป อึดอึด อ่า ตาเพี้ยน สวาย ตาเพี้ยนสวาย มีป่ายังอีก ป่าใน ป่าในโอ้โห ป่าในใหญ่ครับป่าในใหญ่ป่าในใหญ่ โอ้โหมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งป่าเมืองกันผู้ใหญ่เมืองจวด อ่า ตีมาไกลครับบ่อยากให้มาแต่ก็ยังอยากมาอยู่ <laughs> ให้มันสมค่า ครับผมต้องให้มันสมคุ้มค่า ว่าทางมันไก่ผมก็เลยหามเล่านะเพิ่นโทรมาผมว่ามันไก่บุรีรัมย์แต่พี่น้องมันก็อยากมา เอามาก็มาผมว่า มารุ่นกันมารุ่นกัน ครับผมลูกหมูจิตจัดยังไม่ทันได้ปลดอยู่ยังข้างโคกอยู่พุ่น เอา ข้างไว้หันละ ดอกเดียวอยู่มุม ปลดบ่ได้ว่าซั่น <laughs> โอ้ มาบังท่านวิเชียร ท่านอบตครับ สองสมัยซ้อน ฟู ผมเป็นคนธรรมดาเลย ได้สองสมัยซ้อนนี่สุดยอดคนแล้วนี่ <laughs> ครับทีมงานเฮา อยู่กองขยะนี่แหละ
มันสี่ใส่แต่อันมองโคตรยานี่
อ่า เฮา ทีมงานเฮาต้องอยู่กองขยะเอา <laughs> ไว้เชียนเบิ่งเอาเด้อไว้เชียน
ได้ยาไม่ได้ยา
อ่า
เอาไปใส่ปลาไม่ให้เก้นว่าไง
เอาท้ายป่าไปเชียนพวกนี้นี่ อ่าทีมงานหัวหน้าสุนทร ครับ ท่าน หัวหน้าหนึ่งนี่ละไว้เชียนพวกนี้นี่ โอ้ย เอาละ จะได้รุ่นของเขาว่าตัวใหญ่นั่น รางวัลนั่น บ่ ตะ ไว้สิบ่ได้หรอก ถ้าเจ้าใหญ่
ของเขาเจ้า
มันขึ้นมาสามตัว ตอนนี้แต่ว่ากระโหกระโหว่าจะเห็นขึ้นสองตัวตอนใด
นี่มันคือ
สามแล้วกระโห
ยังไง มากันสี่ยา
บ่บอกสิบเก้าโลคนว่ามันมีตัวหนึ่งบ่ทันพอ
ว่าแล้ว
ปลาจีนปลาจีนเนี่ยมันมันบ่
นี่แต่ว่า
โอ้ย เอาเอาจังซี่บ่เดี๋ยวนี้ เอาถือซ้ำนี่บ่เดี๋ยวนี้
เราถึงอยู่
<laughs> อู้เย็นเขียวเลยบ่ เดี๋ยวของเงี้ยนะเพิ่นจะบาดบ่ว่าได้ลากบ่
บ่บ่
โอ้ย
ของเงี้ยบนนี้จากว่างเนาะ
ทางนี้บ่มีเลย
เป็นนี้เป็นนี้ เป็นนี้ เป็นพุ่นโอ้โห นี่บ่
นั่น
โอ้ เอาเอาเลยคนนะ เดี๋ยวไปนำเบิ่งปลาบึกใหญ่แล้วกัน นำเบิ่งปลาบึกใหญ่แล้วกัน เราจะจะได้แซมมาตัวนี้โอ้ยบ่ได้ ห่างกันคนละครึ่งครับ บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงเพิ่น ห่างกันหลาย ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเหียนี่ครับ อึดอึดอึด อึด อยู่ โอ้ย ป่ายังหนอ ป่าในคือกัน โอ้ย ตอนนี้ก็โหใหญ่มาอยู่ แปดโลกว่า
ไม่มาช่างปนิน
เบิ่งเอาผัวกับเมียเพิ่น ปลายังเกาะ
ไอ้สอการประมงครับ
สอการประมงครับ
เออมาจากเพชร้รัตน์เออมาจากเพชรรัตน์คุณละ
โอ ยปลาในตัวนี้โอ้ย ปลาในปลาใน ในอีหลีตัวนี้
สีแดงอุ้ยหุย
เรียกอีก
อย่าเพิ่งไปแล้วที่ว่าได้อยู่
โอ้
ขึ้นก้อนหมูนี่ขึ้นก้อนหมูนี่
เออ
ขึ้นก้อนหมูเจ็บ
กำลังสิแบกปลา น้องผมนี่ ปีกายผมก็มีทรงไทยครับ ณัฐพลฟิชชิ่งคือกันในหามวิ่งสิละ ณัฐพลฟิชชิ่งมาปีนี้กะ มีอีกน้องเออสงสัยว่าเฮาสิหมานย่ำสิ้นปี อันนี้ของปลากรอบก็ได้รวบปลาบึกได้แคมเลยครับ อ้าวหามกันมา อันนี้รวมแล้วเป็นบัตรหนึ่งพันสามร้อยบาท รางวัลป่าใหญ่อีก หามไป ฮู้ <laughs> คัก ครับผมสิ้นปี สิ้นปีครับน้องฉลองสิ้นปีก็ขอให้โชคให้มานทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับต้อนรับปีหกสิบห้าขอบคุณครับที่มาเยี่ยมเยือนเฮา
ครับผมครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ